แถวตอนเรียงหนึ่งไปก่อน แถวตอนเรียงหนึ่ง ตอนเรียงหนึ่ง ตอนเรียงหนึ่ง ตรงไปนี่ตรงไป ตรงไปต่อแถวต่อ ต่อ เออต่อมา
เดี๋ยว ทั้งหมดแถวตรง ทั้งหมดรวมกอง
นี่ก่อนก็ได้เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวแบกแบกอาวุธก่อนก็ได้ เดี๋ยวมีสองท่านะครับเดี๋ยวถ้าคุณเรียกกองอยู่แบบนี้ให้พวกเรามาเข้าแถวแบบนี้ถ้าคุณเรียกกองคุณตั้งมือแบบนี้ให้พวกเราเข้าแถวหน้า หน้ากระดานโอเคนะครับ ขวามือสุดของเราจะต้องเป็น นายหมู่ ท้ายสุดของเราจะต้องเป็น รองนายหมู่โอเคครับกองแยก
แยกก่อนแยกก่อนแยกไปมั่วๆก่อน
แยกก่อน กอง ห่างจากครูสามเก้าครับ
เอา
นายหมู่กลุ่มแรกอยู่ตรงนี้
นายหมูอยู่ไหนนายหมู นายหมูตรงนี้แล้วก็เออ
ตอนนี้
ต่อมาต่อมาต่อมานี่ต่อไปนี่ต่อไปนี่ ต่อมองหลัง
มือซ้ายมือซ้ายครับมือซ้าย
ซ้ายขึ้นแบบนี้ซ้ายแบบนี้ซ้ายขึ้นเลย
มือซ้ายขึ้นแบบนี้ครับมือซ้ายขึ้นจัดแถว อ่า อ่า โอเค อย่าชิดกันครับมือซ้ายก็ผลักเคลื่อนไปครับ มือซ้ายก็ผลักเคลื่อนไป ผลักขึ้นไปอย่าชิดกันเดี๋ยวไม้โดน ไม้อยู่ทางขวาครับไม้อยู่ทาง โอเค
แย้มหันไหน
มีประมาณสองสามท่านะครับหนึ่งดูดีๆหนึ่งถ้าครูบอกว่าพัก ให้พวกเราย่อเข่าทางขวา ไม่ใช่ย่อแบบนี้
นี่นี่นี่
ย่อแบบนี้อย่างเดียวเองย่อแบบนี้อย่างเดียว อ่า ถ้าครูบอกว่าตามระเบียบพักให้ก้าวเท้าซ้าย ออกไม้เราไปทางไหนครับ ไม้ ไปทางขวานะครับ โอเค แขนขวาอยู่ไหน โอเค ตรงนะครับถ้าครูบอกว่าตามสบายพักก็เอาไม้พลองมาตั้งตรงกลางแล้วก็แนบด้านซ้าย อ่าแนบด้านซ้ายแล้วก็ย่อเข่าด้านขวานิดนึงแล้วก็เราก็ตัดอะไรของเราให้เรียบร้อย ให้สวยงามนะครับ โอเคนะครับ โอเค
วางวาง
วางนะครับ แถวตรง แถวพัก พักครับพักพัก เท้าชิดนะครับเท้าชิด แถวตรง ตามระเบียบพัก ซ้ายออกครับซ้ายออก ใครที่ ขวาออกก็จะชนกับซ้ายเพื่อน เท้าซ้ายเราออก นะครับไม้พองก็อยู่นั่นนะ โอเค แถวตรง ต่อไปคุณจะบอกวิธีการแบ่งอาวุธนะครับ วิธีการแบ่งอาวุธ ครับเขาบอกว่าแบ่งอาวุธ ปุ๊บลูกเสือทุกคนจะต้องทำแบบนี้นะครับดูดีๆยกหนึ่ง มือนี้ก็จับอะไร สองยก แบบนี้นะครับด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับ แบกอาวุธปุ๊บยกหนึ่ง สอง นะครับ โอเคนะครับ พอครูบอกว่าเรียกเรียกอาวุธแล้วก็อันนี้ก็ ตรงหนึ่ง สอง โอเค โอเค อ่ะ แล้วตรง แชมป์ไม้พองด้านไหนแชมป์ อ่า เวลาจับไม้จับไม้ครับจับไม้ พอ ครับ แบกอาวุธ อ่างอไปเลยงอไปเลยงอไปเลย ตรงไปเลยครับตั้งฉากเก้าสิบองศา เอ้ย สิบห้า
ห้าได้
สี่สิบห้าองศาครับเก้าสิบอันนี้ร้อยแปดสิบอันนี้เก้าสิบอ่าเก้าสิบ อ่าโอเค
อย่าหันดิเอ้ยหันอะไร ดูดู
เรียกอาวุธ ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ครูไม่เอาแบบนี้นะครับครูไม่เอา
แบบไหนแบบไหน
พอครูบอกว่าเรียกอาวุธ ไม่เอาถ้ามีอยู่แล้วเรียกอาวุธ ตรงจับนี่มาจับมือขวาของเราก็ไปจับไม้ ก็ตรง
ทำนี่
แบกอาวุธก็เหมือนกันปุ๊บ เรียบอาวุธก็ลงปุ๊บ ที่ อยากจะสอนวิธีการจับหมวกสอดหมวกอีกแต่ว่ามันน่าจะไม่ทัน อะไรมันนั้นก่อน อ่าโอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับ แล้วตรง แบกอาวุธ
นั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละดี เรียบอาวุธ ลูกเสือรวมพลอ
อ้าวเร็ว
ไป สองนาทีนะครับสองนาที
เอางั้นเอาเอา
สองนาทีครับรวมพลองสองนาที
เร็วเร็ว อันนู้นเสร็จแล้วอันนี้ยังไม่เสร็จ
ไม้ธงให้อยู่ตรงกลางนะครับไม้ธงอยู่ตรงกลาง
เสียบเสียบเสียบบน เสียบบนนั้นเลย
ถ้าไม้ธงอยู่ออกข้างเมื่อไหร่คือผิดนะครับ ไม้ธงให้อยู่ตรงกลาง
ปักกลางอย่างนี้เอานี่
เรา โอเคครับไม้ธงอยู่ตรงกลาง
นี่สิฉลาดหน่อยนี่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 
เอาแล้วแต่เลย
อันต่อไปก็ใส่ในนี้ในนี้
โอ้
เร็วเร็ว เร็ว เร็วเอาเอา เอาเอาเหยียบเหยียบ เร็ว
หลอกเจ้าเละนิ่งรีจริงเลย จริงเลยนี่
จ้า เร็ว เร็วเดี๋ยวหมดเวลา
เร็วก็พอ
ช่วงแล้วใช่ไหม
จัดแถว แถวตรง แล้วครูบอกว่ากองแยกเราทำยังไงครับ ขวาหันแล้วก็ ไป นะครับโอเคกองแยก กอง ห่างจากครูสามเก้าครับ
ต้องกลับมานี้เลยแถวหน้ากระดาน
เอาแบบปิดระยะก่อนนะครับปิดระยะก็ประมาณนี้ปิดระยะ
แถวหน้ากระดาน ยังหนึ่ง
ผลักเพื่อนไปเลยครับผลักเพื่อนไปเลยผลักเพื่อนประกอบ
แขนซ้าย
เออปิดระยะก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิดระยะก่อนเดี๋ยว
แขนซ้ายแขนซ้าย
อันไหนซ้ายครับซ้าย
นี่ซ้าย เออ ก็ถอยไปสิครับ
เออ เออ
เออ ซ้ายเท้าเอว
โอเค แถวตรง กองแยก
ไป
เอาไปเปิดระยะก่อนนะครับ กอง เปิดระยะครับเปิดระยะ
ระยะก็นี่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 
ผลักไปเลยผลักไปเลยผลักเพื่อนไปเลย เออเปิดระยะ
ถอยไปถอยไป
ด้านซ้ายผลักครับด้านซ้ายผลักไม่ใช่เอาขวาผลัก โอเค เราจะมาเรียน
สอนนะสอนนะอย่าเถียง
ซ้ายหันขวาหันแล้วก็กลับหลัง หันโอเค นะครับมีสามอย่างเองซ้ายหันขวาหันแล้วก็กลับหลังหันด้านไหนด้านซ้ายครับยกมือหน่อยครับด้านซ้าย ขวา โอเค แถวตรง ซ้ายหัน ซ้ายหัน ไม่ถูกยังไม่ถูก กลับหลังหัน อ่าเดี๋ยวดูตัวอย่างครับ ดูดูตัวอย่าง นะครับแถวตรง ตัวอย่างดูตัวอย่างก่อน ซ้ายหัน ดูเท้าดีๆดูเท้าดีๆไม่ใช่
เท้าเท้า
ไม่ใช่ดูดูตัวนะครับดูเท้า
เท้า
เท้าเวลาจะขยับยังไงนะครับ ซ้ายหัน อ่าดูเท้าดีๆซ้ายหัน ซ้ายหัน อ่าขวาหัน ขวาหัน กลับหลังหัน ได้ไหมได้ไหม ได้ไหมนี่นารีได้ไหม
ได้ไหม
ใครไม่ได้ทำโทษนะครับ อ่าอ่าดูอ่ากำลังหันใหม่อ่าอ่า อ่าช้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 าครับ
ช้าๆนะ
อ่า กลับหลังหัน
หนึ่ง หนึ่งก่อนแล้วหนึ่งอย่างนี้ก่อนหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เฮ้
โอเคโอเค รอบหนึ่งนะครับรอบหนึ่ง แถวตรง
สามหัน
หมุนให้สุดครับหมุนให้สุด เกะเกะเกะเนี่ย
มือไม่ต้องกลัว
ยก
ตี
ยกยกนี้ก่อนยกอันนี้แล้วก็หมุนให้สุดเลย
ซ้ำเลย
อ่า
ยกยกนี่ยกนี่
ยกเท้าก่อนแล้วก็หมุน
หนึ่ง
นี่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 ดูดูยก ยกยก อันนี้ไปอันนี้ก็ไปพร้อมๆกันเลย อ่า อ่าไปพร้อมๆกันเลยประมาณนะครับ
ซ้ำแล้วก็อ่า
โอเคครับ
ได้ไหม
ก็
เดี๋ยวตอนยังหนึ่ง
ก็ ดูสัญลักษณ์ครูด้วย
เดี๋ยวตอนยังหนึ่ง นี่ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วยนี่ มือมือมือแต่ไหลข้างหน้า อย่าดันคนข้างหน้าเลยคนข้างหลังก็ดันดันกลับ
ต้องแยกไปเอาไม้พวงไป
เดินแถวจ้า
เอา เร็ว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 เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้ว
เร็ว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 
ยังไม่เซ็นเลย
ยัง
แถวตรง เป็นแถวครับ
Jalan tu eh.
ลงเป็นแถวนะ